สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญสำหรับในตอนนี้ก็มาพบกันในตอน พิเศษคุยกันสบายๆเพราะว่าทางผมก็จะขอรบกวนเวลาในการ แนะนำหนังสือทาง โหราศาสตร์ซึ่งเป็นหนังสือของทางช่องสาระสำราญหลังจากที่ทางเราได้ออก รู้ไว้ก่อนไปพบโหรเล่มที่หนึ่งแล้วก็ หนังสือตอบคำถามโหราศาสตร์ไทยเล่มที่หนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็จะมีหนังสือรู้ไว้ก่อนไปพบโหร เล่มที่สองซึ่งก็ พร้อมที่จะจัดจำหน่ายให้ ท่านที่สนใจนะครับแต่ก่อนอื่นก็ จะมาขอบอกให้ทุกท่านทราบว่า ภายในตัวหนังสือเล่มนี้จะประกอบไปด้วย เนื้อหาอะไรบ้างส่วนใหญ่แล้วนะครับก็เป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องมาจากรู้ไว้ก่อนไปพบโหรเล่มที่หนึ่งซึ่งในเล่มที่สองนี้ก็ยังประกอบไปด้วยเนื้อหาทางโหราศาสตร์ไทยทั้งหมดสิบแปดบท ซึ่งจะประกอบไปด้วยเรื่องราวกฎเกณฑ์ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ไทยซึ่งจำเป็นต่อการที่จะนำไปใช้ในการ พยากรณ์ดวงชะตาอย่างเช่นนะครับ เรื่องแรงเอื้อมพิเศษ ของดาวพระเคราะห์ หรือเรื่องราวขององค์เกณฑ์เรื่องพินทุบาท เรื่องของ พระจันทร์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับราหูเรื่องของดาวที่โคจรวิกลคติ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องราวที่ถือว่าเป็นหัวใจหรือเป็นจุดที่สำคัญของการ ศึกษาเรื่องของโหราศาสตร์ไทยก็คือ เรื่องของการผูกดวงวางลัคนาซึ่งถือถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญทีเดียวสำหรับผู้ที่จะเป็นโหร ซึ่งภายในเนื้อหาส่วนนี้ก็จะมีกล่าวถึงการใช้ปฏิทินโหราศาสตร์การใช้แผ่นหมุนลัคนาสำเร็จหรือ การที่เราจะต้อง คำนวณหาตำแหน่งของ ลัคนาซึ่งเป็นวิธีการที่โหรใน ยุคสมัยก่อนได้ใช้กันนะครับ หลังจากผูกดวงวางลัคนาแล้วก็จะมีถึงเรื่องราวของการหาดาวตนุเศษ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญอีกเช่นกันพร้อมกับการอ่าน ดาวตนุเศษรวมไปถึงการอ่านพื้นดวงชะตาที่เราได้ผูกดวงวางลัคนาไว้แล้วนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของการพยากรณ์จรซึ่งจะเป็น เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการใช้ ตรีวัยหรือการแบ่งวัยออกเป็นสามช่วงอายุ แล้วก็มีเรื่องของวัยของดาวพระเคราะห์ ต่างๆนะครับก็จะมีทั้งในส่วนที่เป็น เรื่องของพื้นดวงชะตาแล้วเรื่องของการพยากรณ์จร แล้วในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเอกลักษณ์ของหนังสือชุดรู้ไว้ก่อนไปพบโหรก็คือจะมีแบบทดสอบ ให้ผู้ที่สนใจได้ทดลองทำดูนะครับหลังจากที่ท่านได้ ศึกษาภายในเล่มไปเสร็จแล้ว แล้วก็จะมีเรื่องของการ เฉลยให้กับท่านด้วยนะครับว่าสิ่งที่ท่านทดลองทำถูกต้อง ความเข้าใจของท่านถูกต้องหรือเปล่านะครับก็จะมี แบบเฉลยให้ท่านได้ทราบด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ได้ติดตามหนังสือรู้ไว้ก่อนไปพบโหรเล่มหนึ่งแล้วนะครับเมื่อท่านได้ ศึกษาต่อในเล่มที่สอง ทางผมเองก็ ตั้งเป้าหมายว่าผู้ที่ได้ศึกษาโหราศาสตร์ผ่านหนังสือสองเล่มนี้แล้วอย่างน้อยท่านก็จะต้องมีความรู้พื้นฐานทางโหราศาสตร์ไทย ในระดับที่เรียกว่าดีพอสมควรนะครับทำให้ท่านสามารถที่จะพูดคุยซักถามหรือทำความเข้าใจดวงชะตาของตนเองกับโหรที่ท่านได้ไปตรวจดวงชะตาได้ อย่างชนิดที่เรียกว่ามีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ดังชื่อหนังสือนั่นเองนะครับที่ ตั้งเอาไว้ว่ารู้ไว้ก่อนไปพบโหรนะครับหรือบางท่านที่มีความสนใจมากยิ่งขึ้นเช่นอยากจะ พัฒนาตนเองไปเป็นโหรในอนาคตท่านก็ต้องสามารถฝึก ผูกดวงวางลัคนาเองได้ แล้วก็สามารถที่จะทำการพยากรณ์ดวงชะตาได้ทั้งในระดับที่เรียกว่าเป็นการตรวจพื้นดวงชะตาแล้วก็เรื่องราวของการพยากรณ์จรนะครับอันนี้ก็เป็น สาระสำคัญที่คิดว่าพวกท่านน่าจะได้รับเมื่อได้ศึกษา รู้ไว้ก่อนไปพบโหรเล่มที่หนึ่งแล้วก็เล่มที่สองจบนะครับ อีกส่วนหนึ่งผมก็ขอถือโอกาสใช้เวลาในตอนนี้นะครับก็ขออธิบายวัตถุประสงค์หลักของการจัดทำ playlist รู้ไว้ก่อนไปพบโหรซึ่งเป็นหนึ่งใน playlist ของทางช่อง สาระสำราญที่ได้จัดทำขึ้นมาหลายๆ playlist นะครับ ก็ จุดประสงค์แรก มีความต้องการที่จะให้ผู้ที่สนใจในโหราศาสตร์ไทยทั้งท่านที่เรียกว่า บุคคลทั่วไปที่อาจจะชอบดูดวงนะครับชอบตรวจดวงชะตาหรือว่า บางท่านที่อาจจะ อยากจะเป็นโหรไม่ว่าจะเป็นโหรมือสมัครเล่นหรือโหร อาชีพในอนาคตนะครับ ท่านจะได้มีความรู้พื้นฐานทางโหราศาสตร์ไทยอย่างถูกต้องนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์แรก ถัดมา ก็คือเมื่อท่านทราบแล้วมีความรู้แล้วท่านก็ต้องสามารถนำความรู้ทางโหราศาสตร์ไทย ที่ท่านได้ศึกษามาไปพูดคุยไปปรึกษาไปซักถามกับโหรที่ท่านไปตรวจดวงชะตาได้นะครับเพราะบางครั้งโหรก็อาจจะใช้ ภาษาหรือคำพูดอธิบายท่านฟัง ท่านก็ไม่เข้าใจแต่อาจจะไม่กล้าถามเพราะตัวท่านเองอาจจะไม่มีความรู้พอนะครับคราวนี้ถ้าท่านมีความรู้พื้นฐานแล้วก็อาจจะได้ซักถามท่านก็จะได้ทราบรายละเอียดในพื้นดวงชะตาหรือดวงชะตาของท่านในขณะนั้นได้ ละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ถัดมาก็คือต้องการให้ท่านที่ได้ศึกษารู้ไว้ก่อนไปพบโหรนะครับนำความรู้พื้นฐานที่ได้ บางท่านอย่างที่ผมกล่าวไว้ตอนแรกว่าต้องการพัฒนา ตนเองให้ไปเป็นโหรได้ท่านก็จะสามารถใช้พื้นฐานความรู้ในรู้ไว้ก่อนไปพบโหรนี่นะครับไปต่อยอดพัฒนาตนเองขึ้นไปเป็น โหรเพื่อใช้เป็นการประกอบอาชีพก็ดีหรือใช้ในการช่วยเหลือบุคคลต่างๆรอบข้างท่านตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยได้เป็นอย่างดีนั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะขอชี้แจงให้ทุกท่านที่ติดตามทางช่องสาระสำราญได้ทราบนะครับ จากวัตถุประสงค์ของ ทาง เพลิสรู้ไว้ก่อนไปพบโหรที่กล่าวมาท่านจะเห็นว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะเปิด playlist นี้ขึ้นมาเพื่อรับตรวจดวงชะตานะครับซึ่งก็มีหลายท่านที่สอบถามเข้ามาก็ต้องขอ แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบด้วยนะครับว่าไม่ได้เป็นการเปิดรับเพื่อตรวจดวงชะตาแต่อย่างใดแต่ก็ขอขอบคุณ นะครับท่านที่สอบถามเข้ามา ที่ให้ความไว้วางใจทางช่องสาระสำราญ โดยเฉพาะ playlist รู้ไว้ก่อนไปพบโหรนี่นะครับก็เจตนาอย่างที่บอกกล่าวในตอนแรกว่าเน้นการให้ความรู้เป็นหลักนะครับ ให้ความรู้เป็นหลักแล้วก็เป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้มีพูดเอาไว้แล้วก็คือว่าทางช่องสาระสำราญจริงๆแล้วก็ยังมี playlist อื่นๆอีกด้วยนะครับอย่างเช่นที่สรุปมาเป็นหนังสือเรื่องของการตอบคำถาม โหราศาสตร์ไทยนะครับหรือว่า playlist อื่นๆอย่างเช่นสาระสัญจรนะครับซึ่ง playlist เหล่านี้จริงๆแล้วผมมีเจตนาที่จะ ให้ทุกท่านได้ร่วม รับฟังหรือว่าติดตามเพราะว่าผมมองว่าผู้ที่ ต้องการที่จะเป็นโหรนะครับหรือศึกษาโหราศาสตร์ไทยนั้นจริงๆแล้วท่านก็ควรจะมีความรู้รอบตัวในด้านต่างๆที่ดี เพราะว่าเมื่อท่านพัฒนาตนเองขึ้นไปเป็น โหรนะครับสิ่งสำคัญก็คือท่านจะได้ พบปะสนทนากับบุคคลต่างๆซึ่งอาจจะมีหลากหลายฐานะหลากหลายอาชีพหลากหลายความรู้ แล้วก็มากมายความชำนาญ ถ้าหากท่านติดตาม playlist อื่นๆด้วยท่านก็จะได้มีความรู้รอบตัวที่จะคุยกับบุคคลต่างๆที่เข้ามาให้ท่าน ตรวจดวงชะตาให้ได้นะครับก็เลย ถือโอกาสนี้แจ้งให้ทุกท่านที่สนใจก็ลองติดตามทาง playlist อื่นๆของทางช่องสาระสำราญดูนะครับก็ ขอบอกว่าท่านก็จะได้รับทั้งสาระความรู้และก็ ความสนุกสนานสำราญตามชื่อ ของช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบสำหรับผู้ที่ได้ติดตามทางช่อง สาระสำราญก็คือว่าสำหรับ playlist รู้ไว้ก่อนไปพบโหรก็ดีหรือว่า playlist ตอบคำถามโหราศาสตร์ไทยก็ดีก็จะเน้นการสอนโหราศาสตร์ไทยที่จะสอนไปตามลำดับขั้นตอนเรียกว่า step by step เพื่อให้ท่านได้มีความรู้พื้นฐาน นะครับตั้งแต่ระดับพื้นฐานนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นไปอย่างแท้จริงจะไม่สอนในแนวทางลัดหรือ ข้ามขั้นตอนนะครับเพราะฉะนั้น ท่านอาจจะ มีหลายท่านนี่อาจจะคอมเมนต์เข้ามาว่าเอ๊ะทำไมไม่สอนเรื่องนู้นทำไมไม่สอนเรื่องนี้จริงๆแล้วถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ playlist รู้ไว้ก่อนไปพบโหรทางผมก็มีเจตนาที่จะสอน step by step ไปเรื่อยๆเพื่อให้ท่านได้ เรียกว่าค่อยๆพัฒนาองค์ความรู้ขึ้นไปจนพื้นฐานแน่นแล้วก็สามารถเป็นโหรที่ดีได้ในอนาคตส่วนบางเรื่องหรือบางคอมเมนต์หรือ มีคำถามเข้ามาที่ผมเห็นว่าอาจจะแยกไปตอบต่างหากเพื่อเป็นการให้ทุกท่านได้ทราบนะครับเราก็จะไปตอบให้กับท่านใน playlist ตอบคำถามโหราศาสตร์ไทยซึ่งก็ได้มีสรุปออกมาเป็นหนังสือแยกออกมาด้วยเช่นกันนะครับ สิ่งสำคัญก็คืออยากจะบอกทุกท่านที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยไม่ว่าท่านมีวัตถุประสงค์ในการศึกษาเพื่อไปคุยกับผู้เป็นโหรก็ดีเพื่อไปช่วยเหลือ ญาติพี่น้องหรือบุคคลรอบข้างท่านก็ดีหรือพัฒนาไปเป็นอาชีพก็ดีผมก็ขอย้ำอีกครั้งว่า ไม่มีเส้นทางลัดนะครับหรือไม่มีการไปใช้ร่วมกับแนวทางอื่นๆอาจจะมีการใช้ร่วมกับวิชาโหราศาสตร์ด้านอื่นอาจจะมีนะครับอย่างเช่นใช้ร่วมกับทักษะต่างๆนะครับ ทักษะพยากรณ์ต่างๆอาจจะมีแต่ว่าในแนวทางอื่นๆนั้นก็ต้องขอบอกว่า ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปพึ่งทางลัดค่อยๆศึกษาแล้วก็สะสมองค์ความรู้ของท่าน ท่านก็จะได้พัฒนาตนเองขึ้นมาเป็นโหรที่เก่งและก็มีพื้นฐานที่แน่นจริงๆนะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอฝากนะครับว่า อย่าเพิ่งท้อสำหรับผู้ที่ศึกษา โหราศาสตร์ไทยมีความสนใจจริงจังนะครับผมก็ขอยกคำพูดของ ประธานาธิบดีของจีนนะครับท่านสีจิ้นผิง เวลาทำอะไรเนี่ยท่านก็จะบอกกับทีมงานเอาไว้นะครับว่า เดินทางร้อยลี้ นับครึ่งหนึ่งที่เก้าสิบ นะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านก็ขอบอกว่า อย่างผมศึกษามา สามสิบถึงสี่สิบ ปี ถ้านับตามคำพูดของสีจิ้นผิงนะครับ ก็ยังนับได้ไม่ถึงครึ่งของความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ไทยเช่นกันนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ทุกวันก็ยังต้องพยายามศึกษา เพิ่มเติมอยู่อย่างเสมอเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องถอดใจนะครับเราก็ ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับศึกษาไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วท่านก็จะได้เป็น โหรที่ดีเช่นกันและก็ขอให้ทุกท่านนำวิชา โหราศาสตร์ไทยไปใช้ในทิศทางในแนวทางที่ได้ช่วยเหลือ บุคคลอื่นๆนะครับอาจจะเริ่มต้นที่รอบกายท่านหรือ ขยายวงต่อไปในอนาคตได้ตามที่ท่าน มีเจตนา ดั้งเดิมเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับก็สามารถ ไปดูทางในช่องสาระสำราญ ก็ได้นะครับในเว็บไซต์ในอะไรเดี๋ยวก็จะมีขึ้นเอาไว้ให้ก็ขอฝากเอาไว้นะครับตั้งแต่เล่มแรกก็คือรู้ไว้ก่อนไปพบโหรเล่มที่หนึ่ง แล้วก็มีรู้ไว้ก่อนไปพบโหรเล่มที่สองแล้วก็จะมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งก็คือสรุปมาจากตอบคำถามโหราศาสตร์ไทยก็ขอฝากไว้สำหรับทุกท่าน ที่สนับสนุนทางช่อง สาระสำราญก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้า สวัสดีครับ